ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพความท้าทาย และความเป็นตัวของตัวเอง Jeep Wrangler 2025 คือชื่อที่คุณต้องหยุดฟัง เพราะนี่ไม่ใช่แค่รุ่นปรับโฉมธรรมดาแต่มันคือการยกระดับรถออฟโรดในแบบที่หลายคนรอคอยมองจากภายนอก Jeep Wrangler 2025 ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกที่หลายคนหลงรักเอาไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรง7ช่องอันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าแบบกลมที่ส่องสว่างด้วยเลดทรงพลังและกันชนหน้าทรงเหลี่ยมที่ออกแบบมาให้พร้อมลุยทุกเส้นทาง Jeep ยังปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งเอาไว้อย่างล้ออลลอยลายใหม่ ที่ดูบึกบึนขึ้นและฝากระโปรงหน้าที่มีช่องระบายอากาศเพิ่มความดุดันใครที่ชอบรถหน้าตาดุดันแต่มีกลิ่นอายวินเทจนิดๆ Wrangler ตัวนี้คือคำตอบในด้านสมรรถนะ Jeep Wrangler 2025 มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายรูปแบบเริ่มต้นที่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 270 แรงม้ากับแรงบิดที่มากถึง 400 นิวตันเมตรส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้ความนุ่มนวลและตอบสนองดีทั้งในเมืองและนอกเมืองแต่ถ้าใครชอบความแรงขั้นกว่ายังมีรุ่น V6 ขนาด 3.6 ลิตรที่มากับพลัง 285 แรงม้าและที่น่าสนใจที่สุดก็คือรุ่น Plug-in Hybrid Wrangler 4XE ที่รวมเอาขุมพลังเบนกับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันให้กำลังรวมถึง 375 แรงม้า พร้อมแรงบิดกว่า 637 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงจัดประหยัดพลังงาน และยังสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 35 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง โดยไม่ปล่อยมลพิษเลยแม้แต่น้อย และแน่นอนว่า Wrangler ขึ้นชื่อในเรื่ององค์ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ติดตั้งระบบ SELECTRAC หรือ Rock TRAC แล้วแต่รุ่นย่อยที่ช่วยให้การไต่ทางลาดชันปีนหิน หรือฝ่าดินโคลนเป็นเรื่อง ง่ายๆด้วยเฟืองท้ายล็อกได้และโหมดควบคุมแรงบิดอัตโนมัติทำให้ Jeep Wrangler เป็นหนึ่งในรถไม่กี่รุ่นที่พร้อมพาคุณไปในที่ที่คนอื่นไปไม่ได้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบว่า Jeep Wrangler 2025 ยังคงให้ความรู้สึกแบบรถลุยแต่ใส่ใจในความสะดวกสบายมากขึ้นอย่างชัดเจนคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงจาก Alpine ที่ให้เสียงคมชัดกระหึ่มทั่วห้องโดยสารแม้จะเปิดหลังคาขับลุยในธรรมชาติเสียงก็ยังไม่ด็อกเตอร์อปเบาะนั่งในรุ่นสูงสุดหุ้มด้วยหนังอย่างดีรองรับสรีระอย่างนุ่มนวลมีระบบอุ่นเบาะและระบายความร้อนที่ปกติเราไม่ค่อยเห็นในรถสายลุยแบบนี้ พื้นห้องโดยสารยังคงสามารถล้างน้ำได้เหมือนเดิมด้วยระบบระบายน้ำที่พื้นสะดวกมากเวลาขับลุยน้ำหรือโคลนแล้วอยากทำความสะอาดภายในแบบไม่ต้องกลัวเปียก ด้านเทคโนโลยี Jeep ไม่ยอมหยุดพัฒนาเลยจริงๆ มีระบบกล้องรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์ช่วยจอด ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน หรือ Adaptive Cruise Control รวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนบอกเลยว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับนี้หาได้ยากในรถออฟโรดแบบดั้งเดิม ในแง่ของราคาค่าตัว Jeep Wrangler 2025 เริ่มต้น ในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 35,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 1.25 ล้านบาท และอาจพุ่งไปถึงเกือบ 60,000 ดอลลาร์ในรุ่นไฮบริดตัวท็อป ส่วนในไทยราคายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะไม่ต่ำกว่า 3.5 ล้านบาท เนื่องจากภาษีนำเข้าแต่สำหรับคนที่ชอบความแตกต่าง และหลงใหลในเสน่ห์ของการขับประทะลุจริงๆ Jeep Wrangler ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับราคาที่จ่าย เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Bronco หรือ Land Rover Defender Jeep Wrangler ก็ยังมีจุดแข็งของตัวเองอย่างชัดเจน Bronco อาจจะดูทันสมัยกว่าในบางจุดแต่ Wrangler ได้เปรียบในเรื่องชื่อเสียงความแข็งแรง และความสามารถในการปรับแต่งตามใจผู้ใช้ส่วน Defender นั้นหรูหรา และนุ่มนวลกว่าแต่ก็ไม่ได้ให้ฟีลลิ่งออฟโรดแท้ๆแบบที่ Jeep มอบให้มาหลายสิบปีสำหรับคนที่ต้องการรถที่พาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นยอดเขาหาดทราย หรือลุยป่าฝ่าฝน โดยไม่ต้องห่วงว่าจะติดหล่ม หรือพังกลางทาง Jeep Wrangler 2025 คือเพื่อนคู่ใจที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์และที่สำคัญมันยังเท่ไม่ซ้ำใครไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าห้างหรือขับฝ่าหิมะในดินแดนไกลโพ้นสุดท้ายแล้วการเลือกรถยนต์ไม่ใช่แค่เรื่องของสเปค หรือราคาแต่คือ อาการเลือกสไตล์ชีวิต Wrangler ไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่มันเหมาะกับคนที่รักอิสระชอบการผจญภัย และมีจิตวิญญาณนักเดินทางอยู่ในหัวใจ ถ้าคุณคือหนึ่งในนั้น Jeep Wrangler 2025 อาจเป็นมากกว่ารถยนต์แต่มันคือส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณแล้ว คุณล่ะ พร้อมจะลุยไปกับ Jeep แล้วหรือยัง